ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Gear along ทุกคนครับ วันนี้ทาง Gear along ก็ได้ของเล่นใหม่นะครับ จากทาง Prime Gear นะครับ ตรงนี้ก็ได้ นะครับ เพิ่งส่งมาถึงวันนี้เลย ก็ยังไม่ได้แกะข้างในเหมือนกันอ่ะ ไม่เชื่ออ่ะ ดูเลยว่ายังไม่ได้แกะอ่ะด้านข้างด้วยอ่ะ นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันดีกว่าว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง คือจริงๆก็รู้รู้อยู่แล้วว่าข้างในจะมีอะไรนิดหน่อย แต่ไม่ได้ชัวร์ว่าเขาให้อะไรมาบ้าง อ่า น่าจะแกะทางฝั่งนี้น่าจะง่ายสุดเนาะ มาลองดู เก็บก่อน กลัว โดนแทง อ่ะนะครับ ข้างในก็จะมี หนึ่งกอง อ่ะ มี Gear Guide นะครับ มีสติกเกอร์ของ Kore Essential นะครับ แล้วก็มีใบปลิวอีกใบหนึ่ง ขออนุญาต Prime Gear นะครับ ไป ไปแถวนู้นก่อนแป๊บหนึ่ง ชึบ แล้วก็อีกสองใบนะครับ ไป Prime Gear ขยับก่อนนะครับ แป๊บหนึ่ง ฟืบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าแต่ละอันคืออะไร อ่ะ เรียงใหม่เรียบร้อยนะครับ ก็ ในเนี้ยก็จะเป็นเหมือนประมาณเหมือนโบรชัวร์นะครับ ที่เอาไว้บอกว่าของ Kore Essential เนี่ย บริษัทเขาเนี่ยผลิตอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มอันแรกก่อน อันเนี้ยเขาจะพูดถึงว่าบริษัทเขาเนี่ยผลิต gun belt นะครับ gun belt เนี่ย ก็คือ มันจะมีหลายรูปแบบนะครับ ก็คือมีหัวหลายรูปแบบสามารถเลือกได้ มีหัวขนาด หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับ <coughs> แล้วก็จะมี ของ หนึ่งจุดห้า นิ้วเนี่ย มีสีอะไรได้บ้างครับ Ranger Green Multicam Black Multicam Multicam แปด แล้วก็ หนึ่งจุดเจ็ดห้า นะครับ มีสีอะไรบ้างนะครับ อ่ะ ก็เลือกกันไปนะครับ เป็น gun belt อ่า ก็มีแบบนี้นะครับ อันต่อมานะครับ Micro Battle Belt ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็คือจะมี outer belt นะครับ แล้วก็มี inner belt ก็คือเหมือนเข็มขัดปืนที่เอาไว้ใส่ข้างนอกที่ไม่ได้เป็นแบบ อี ดี ซี หรือ everyday carrying นะครับ ก็เอาไว้ใช้ไป shooting range นะครับ เอาไว้ข้างนอก เอาไว้แบกอุปกรณ์ต่างๆ เช่น ซองปืนพก ซองปืนหลัก dump pouch med kit มีด แล้วก็ holster นะครับ ก็คือเป็นอีก Product หนึ่งของ Kore Essentials นะครับ Core หรือ Co นะครับ ประมาณนี้ อีกอันนึงที่สมัยผมเห็นแรกๆของแบรนด์นี้ แต่ไม่เคยเห็นอันนี้นะครับ ก็คือ Recon Sunglasses ก็คือเป็นแว่นตานะครับ ซึ่งเนี่ยในนี้ก็จะบอกว่าแว่นตาเนี่ยสามารถทำอะไรได้บ้าง ก็คือมี Magnetic นะครับ คือแบรนด์อื่นๆเนี่ยแว่นก็คือแว่นนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือเขาบอกว่ามี Smart Magnetic ก็คือมีแม่เหล็กอัจฉริยะนะครับ ที่สามารถที่จะน่าจะทำการล็อกนะครับ ขาแว่นให้อยู่กับที่แล้วก็หนีบไว้กับเสื้อได้ อันนี้เดาประมาณนี้นะ เท่าที่อ่านดู Ballistic Proof อันนี้ก็คือแน่นอนอยู่แล้วของเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนมาตรฐานของแว่นกันสะเก็ดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ความที่สามารถใส่ลุยได้ แล้วก็ใส่ได้สะดวกสบาย แล้วก็มีสไตล์นะครับ แล้วก็เป็น Polarized นะครับ ป้องกันแสง ยู วี นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นอีก <coughs> หนึ่ง New Line of Product นะครับ ของ Kore Essentials นะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เขาให้มาก็คือ Gear Guide อันนี้น่าจะพูดถึงทั้งหมดก็คือมี Gun Belt มีหัวอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง หนึ่งจุดเจ็ดห้า นิ้ว มีหัวอะไรบ้าง มีสีอะไรบ้าง Micro Battle Belt นะครับ มีหัวแบบไหน มีสีอะไร สามารถทำแบบไหนได้นะครับ กับระบบของมัน <coughs> แล้วก็หน้าหลังนะครับ มีอื่นๆนะครับ แว่นตา มีเอ่อนาฬิกา มีสายนาฬิกา มีกระเป๋าตังค์ มีหมวก มีเสื้อ มีเสื้อฮู้ดนะครับ ก็อันนี้เป็น Product Guide นะครับ สำหรับเอาไว้ดูว่านอกจากอื่นๆแล้วเนี่ย นอกจากตัวชูโรงของเขาเนี่ยจริงๆเป็นเข็มขัดปืนนะครับของ อี ดี ซี Carrying แต่ก็มีอย่างอื่นอีก เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเว็บดีกว่าถ้างั้น แต่วันนี้เราจะพูดถึง Product ที่ทาง Prime Gear นะครับ ได้ให้มา อ่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับ ได้เป็นสติกเกอร์ เรียบหรูดูแพง อีกอันหนึ่ง โอเค เดี๋ยวมาดูข้างในกันดีกว่าครับ อ่ะ เคลียร์ฝั่งนู้นออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ไม่เท่เลย แป๊บนึง อ่ะ มาถึงข้างในนะครับ ก็ข้างในเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ของ Kore Essentials นะครับ แล้วก็ข้างในก็จะมีเข็มขัดมา คราวนี้มาดูดีกว่าข้างในมีอะไรบ้าง ข้างในเนี่ย จริงๆมัน มันน่าจะใส่กันมาแล้วเนาะ แต่มันน่าจะก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วก็หลุดออกมา มีหัวนะครับ ของเข็มขัด Kore Essentials นะครับ อันนึง อันนี้ถุงขออนุญาตไว้ข้างนอก อ่า ตัวแขวนนะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ เวลาเราใส่เข็มขัดอะแล้วเหลือปลายอะครับ ที่มันไม่ได้อยู่กับ ไม่ได้อยู่กับ สายหัวคล้อง เอ่อ สายหูคล้องเข็มขัดเรานะครับ ที่จะจบปลายสายตรงไหน เราก็ใช้ตัวนี้นะครับ ปิดปลายสาย เพื่อที่จะไม่ให้มันหลุดไปหลุดมากับขอบกางเกง อันนี้เป็นตัวตัวขันนะครับ แล้วก็ตัวน็อตนะครับ สติกเกอร์ สติกเกอร์นี่ขอเอาไว้ เอาไว้ตรงนี้ก่อน แล้วก็ตัวเข็มขัด อ่ะ ขออนุญาตจัดสรรพื้นที่อีกทีหนึ่ง อ่ะ คราวนี้นะครับ ใน step ต่อมานะครับ เราก็จะมาคุยกันว่า เราได้เข็มขัดมาเนี่ย ต้องทำอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเนี่ย เดี๋ยว เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมเข็มขัด Kore Essential เนี่ย ถึงมีความสำคัญมากกว่าเข็มขัดปืนโดยทั่วๆไปนะครับ แล้วเข็มขัด Kore Essential เนี่ย จะสังเกตเห็นได้นะว่าครับว่ามันจะค่อนข้างแข็งนะครับ แต่มันยืดได้ หมายถึงว่าหักงอได้ในระดับหนึ่ง ไม่หักไปไหนแน่นอนนะครับ แล้วก็แข็ง ในด้านข้างเนี่ยหักไม่ค่อยจะได้นะครับ อันเนี้ยความสำคัญเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ ขออนุญาตเอานี้มานะครับ <coughs> อันนี้แม็กเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ไม่มีกระสุน ขออนุญาตเคลียร์ก่อน <coughs> อ่า ไม่มีนะครับ <coughs> ขออนุญาตลั่นไกทิ้ง ขออนุญาตเสียบแม็กที่มีกระสุนนะครับ เพราะว่าจะให้มันมีน้ำหนักนิดนึง <coughs> กับแบบนี้นะครับ ถือว่าอ่ะเป็น full set <coughs> คราวนี้ความสำคัญของเข็มขัดเนี่ยมันอยู่แบบนี้ อันเนี้ยคือเข็มขัดทั่วไปอย่างบางนะครับ คราวนี้เนี่ยต้องการที่จะให้ดูแบบนี้ <coughs> การที่ปกติแล้วเนี่ยเราใช้เข็มขัดทั่วไปเวลาเราไปไหนมาไหนโดยทั่วไปในวันปกติเนี่ย ถ้าเราใช้เข็มขัดแบบนี้นะครับ พก conceal carry หรือว่าพกซ่อนเนี่ยในลักษณะของ appendix หรือว่าพกหน้านะครับ หน้าท้อง ถ้าเราใช้เข็มขัดที่เป็นเกณฑ์ทั่วไปนะครับ มันจะไม่ไม่ค่อยสามารถที่จะ <coughs> รับน้ำหนักได้ อ่ะ อ่ะ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะตกไปข้างนงข้างหน้าไปเรื่อยเปื่อยของมันนะครับ คราวนี้เนี่ยปืนก็จะไม่อยู่กับที่ หรือว่าซองพกในเนี่ยก็จะไม่อยู่กับที่ แล้วก็จะย้วยไปเรื่อยเปื่อย เวลาคนที่ฝึกมาแล้วชินๆเนี่ยที่ draw จากตำแหน่งเดิมบ่อยๆเนี่ย ก็จะหาไม่เจอนะครับ เพราะว่าเข็มขัดเนี่ยมันอ่อนไปเรื่อยเปื่อยของมัน แต่ถ้าเป็นเข็มขัดของ Kore Essential เนี่ย <coughs> มันเป็นเข็มขัดที่แข็ง อ่ะ ลองดูแบบเมื่อกี้นะครับ ประมาณนี้ เนี่ย ด้วยตัวมันเนี่ย รับกับน้ำหนักของปืนและซองปืนได้อย่างแน่นอน และอีกจุดหนึ่งก็คือ <coughs> เวลาปืนที่พกซ่อนเนี่ย มันจะมีคลอตรงนี้หรือว่าเขี้ยวตัวเนี้ย ขออนุญาต อ่ะ ที่นิ้วชี้มือขวาเนี่ย ตัวตะขอตัวเนี้ย จะดันกับ ที่นิ้วชี้ขวามือเนี่ย จะดันกับเข็มขัด ถ้าเข็มขัดไม่แข็งพอเนี่ย มันก็จะดันไม่ได้ แต่ถ้าเข็มขัดที่แข็งพอเนี่ย มันจะดันตัวเข็มขัด แล้วมันจะทำให้เกิดรูปทรงแบบนี้กับตัวของร่างกาย ซึ่งซอง ซึ่งซองพกในปัจจุบันเนี้ยจะเป็นประมาณนี้เกือบหมด ก็คือใช้ตัวตะขอเกี่ยวด้านข้างเนี่ย ดันตัวซองปืนให้ดันกับเข็มขัด ให้ดันให้แนบชิดลำตัวมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงบริเวณด้าน ด้านข้างเนี้ย ด้าน ด้านท้ายปืนเนี่ย จะไม่เป็นร่องเป็นรอยนูนขึ้นมากับเสื้อ เพื่อที่จะให้เห็นว่าพกซ่อนหรือไม่นะครับ อันนี้คือความสำคัญของเข็มขัดของ Kore Essential ว่าทำไมมันถึงมีฟีเจอร์ที่ ที่เข็มขัดทั่วๆไปเนี่ยทำไม่ได้ แล้วก็มันเก๋กว่ายังไงประมาณนั้น อ่ะ ขอประมาณนี้ก่อน ชืบคราวนี้อันต่อมาเนี่ยเราจะมาพูดถึงวิธีการ set up นะครับ วิธีการ set up เนี่ย ข้างในเนี้ย ไม่รู้ว่าเห็นปะนะ อ่ะ น่าจะเห็นประมาณนี้นะครับ มันจะมีตัวเลขบอกเป็นลักษณะของกี่นิ้ว กี่นิ้ว กี่นิ้วนะครับ ก็คือเขาจะให้เราวัดรอบเอวของเรา แล้วเรารอบเอวกี่นิ้วเนี่ย ให้บวกใน ในเว็บไซต์นะครับ ให้บวกสี่ อย่างเช่น ตอนนี้ผมวัดไซส์ <coughs> เอวตัวเองได้ สามสิบสี่ อ้วนเนาะ ก็แสดงว่าถ้าผมจะตัดสายเนี่ย ในส่วนที่เหลือทิ้งเนี่ย จะต้องตัดที่ประมาณเลข สามสิบแปด นะครับ เดี๋ยวหาก่อน เลข สามสิบแปด อยู่ไหนวะ สามหก สามเจ็ด สามแปด <coughs> จะต้องตัดสายส่วนที่เหลือทิ้ง แต่คราวนี้ เดี๋ยวผมจะตัดแบบอธิบายเผื่อไว้ให้ก่อนนะครับ อ่ะ กรรไกรนะครับ ผมจะตัดที่ สี่สิบ ก่อนนะครับ คราวนี้ผมจะให้ดูว่า <coughs> ข้อควรระวังนะครับ หรือว่าต้องอะไร คราวนี้เวลาตัดที่เลข สี่สิบ กรรไกรทั่วไปเนี่ยก็ตัดได้นะครับ แต่มันอาจจะตัดยากนิดนึง อาจจะต้องใช้ความพยายามแล้วก็ดูว่าให้มันตรงอยู่เสมอ เนี่ย คราวนี้ตอนปลายเนี่ยของคุณอาจจะเบี้ยวนะครับ แนะนำว่าให้ทำแบบนี้ <coughs> อ่ะ ส่วนที่เหลือเอาไว้ตรงนู้น <coughs> คราวนี้เนี่ยแนะนำว่า พยายามเห็นไหม พยายามเนี่ยตัดให้มันตรงนะครับ เพราะว่ามันมีนัยยะต่อเรื่องการที่จะตัวเกี่ยวตัวนี้ <coughs> ซึ่งถ้าตัวเกี่ยวตัวนี้ถ้าคุณทำเบี้ยว อ่ะ ขอโทษ เขามีน็อตมาให้ผมลืมเอาออกนะครับ ขอเวลาแป๊บหนึ่งเวลาเอาน็อตออกนะครับ จะมีที่ตัวนี้นะครับ เขาให้มาสแปร์ไว้กับที่ตัวคล้องใส่เข็มขัดนี้ ทำอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ เอาออก <coughs> นี่ เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ล็อกด้วยตัวนี้ ล็อก แล้วก็ขันน็อตกลับเข้าไป แต่คราวนี้นะผมจะให้ดูว่า <coughs> วิธีการของบางคนเนี่ย เช่น อ่ะ อย่างของผมเนี่ยลองมาแล้ว สี่สิบ ไปลองใส่กับรอบเอวตัวเองแล้ว ก็ยังเยอะเกินอีก ให้ตัดลงทีละนิ้วนะครับ ค่อยๆลดลงไปเรื่อยๆ จนกว่าที่จะพอใจของตัวเองว่ามันไม่ยาวมาก อ่ะ คราวนี้ผมจะตัดอันที่มันเป็นของผมจริงๆแล้ว ก็คือ สามสิบแปด <coughs> อ่ะ จะเห็นว่าอันนี้ผมตัดเรียบร้อยกว่า เพราะว่ามันจะเอาอันนี้จริงๆแล้ว อ่ะ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้นะครับ อ๋อ ลืมเล่าให้ฟังว่าทำไมต้องบวกสี่นิ้วนะครับ การที่บวกสี่นิ้วเนี่ย มีไว้เพื่อ ปกติถ้าเราใส่ปกติทั่วไปเนี่ยก็ไม่มีอะไรหรอก ก็คือใส่แล้วก็รัดแน่นปกติ แต่ถ้าจะต้องบวกสี่นิ้วเนี่ย เพราะว่าตอนที่เราจะต้องเอาตัวซองพกในเนี่ยใส่ไปด้วย เราเนี่ยจะต้อง ปลดเข็มขัดออกสักนิดเล็กสักหน่อยหนึ่งเพื่อที่จะให้มีพื้นที่สำหรับการแทรกตัวเข้าไปของซองปืนพกในนะครับ นั่น <coughs> นั่นเลยหมายความว่า การที่เว้นไว้สี่นิ้วนั้นน่ะเป็นการเว้น ไว้เพื่อ เพื่อการการราชนั้นนั่นแหละที่ที่เล่าไปให้ฟังอะไร นะครับ ชึบ อ่ะอันนี้รัดแน่นได้แล้ว <coughs> ซึ่ง นะครับ <coughs> ก็คือวิธีใช้เนี่ยก็คือแค่เสียบไปแค่นี้ นะครับ มันก็จะล็อกไปเรื่อยๆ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 ไปตามรูปเอวของเรา ถ้าต้องการที่จะปลดจะมีตัวขอตัวเกี่ยวอยู่ตัวนี้ เห็นบอ ก็แค่ ดันออกนอกตัว มันก็จะปลดได้ง่ายๆ <coughs> ตัวนี้ก็คืออย่างที่เล่าให้ฟังก็คือ เข็มปลายเข็มขัดเราจบตรงไหนเราก็เก็บปลายเข็มขัดณที่ตรงนั้น นะครับ คราวนี้ Core Kore Essential เนี่ยคิดมาให้ดีเพิ่มอีกอย่างหนึ่งก็คือ <coughs> เขาจะให้ตัวแขวนตัวนี้มาด้วย ซึ่งตัวแขวนตัวนี้มีฟีเจอร์ก็คือเขาจะเป็นที่เก็บตัวนี้ได้ด้วย ซึ่งหมายความว่าณวันหนึ่ง <coughs> ถ้าคุณต้องการจะปรับอะไรเงี้ย ก็แค่เอาตัวนี้มา แล้วก็ <coughs> แก้ไขมันนะครับ แกะน็อตเนิร์ดอะไรเงี้ย ข้อดีอีกอันนึงก็คืออ่ะเวลาจะใช้มันนะครับ ก็คือเกี่ยวไงก็คือ เนี่ยก็อยู่แหละ <coughs> คราวนี้ อันเนี้ย Kore Essential ไม่ได้พูด แต่ตอนที่ผมใช้อะผมทำแบบนี้ ถ้าแขวนอันเนี้ย แล้วปล่อยปลายให้มันตกพื้น <coughs> ไอ้ตัวเนี้ย มันจะหาย <coughs> วิธีการที่ผมทำก็คือ แบบนี้ เก็บไว้แบบนี้ แล้วก็เอาไปแขวน หรือว่าจริงๆมันอาจจะมีวิธีก็ได้แต่ผมไม่รู้นะครับ เดี๋ยว ตอนนี้ set up เสร็จแล้ว เดี๋ยวลองมาใส่แล้วก็ทำให้ดูว่า เรากำลังพูดถึงอะไรอยู่กับ เข็มขัดซองปืนเข็มขัดพกในของ Kore Essential ตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเป็น Field Test นะครับ หรือว่าทดสอบภาคสนามของเข็มขัด Kore Essential ก็วันนี้ก็ set up มาแล้วนะครับ เป็นเข็มขัดที่เขาให้มา แล้วก็ใช้ซอง Trexarms นะครับ เป็นซอง conceal พกด้านใน ก็ จะทดสอบเข็มขัดด้วยการยิง เป้านะครับของ Tier วัน Concealment นะครับเป็น three seven ก็หมายความว่าจะมี เจ็ด อยู่ สาม ตัวก็คือใช้กระสุน เจ็ด นัดในระยะ เจ็ด เมตร ยิงให้เข้าทั้งหมดนะครับ ภายในเวลา เจ็ด วินาที ก็มีวิธีการยิงก็คือให้ยิงนัดแรก แล้วก็นัดที่เอ่อนัดที่สองนัดที่สาม แล้วก็เปลี่ยนแม็ก แล้วก็ยิง สาม นัด แล้วก็ หนึ่ง นัดตรงนี้นะครับ ให้เข้านะครับ ตามกรอบ เจ็ด ที่กำหนดนะครับเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเดินประมาณ เจ็ด เก้าโอเค ประมาณนี้นะครับ เอ่อ โอเค ฝั่งนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวจะเริ่มเลยแล้วกันนะครับโอเค จะเริ่มนะจะบอกว่าตั้งแต่ยิงมาแม่งยังไม่เคยได้เลยเอ็นนี้นะครับ หลุด หลุดนะครับ เส้นแตกก็ถือว่านับนะ เข้าเข้าเข้าสามนัด แล้วก็หลุดนะครับไม่เป็นไรคือจริงๆอ่ะ อันนี้ที่มายิงเพราะว่าจะมาทดสอบเข็มขัดนะครับ ไม่ได้ทดสอบคน เพราะนั้นดูติดตลกตลกไป เวลาที่ใช้ก็ แปดจุดห้าสอง นะครับ เกิน มายิงตลกตลก ก็คือจะ อันเนี้ยคือพยายามจะมาทดสอบเฉยๆว่า เข็มขัดเนี่ย พอเมื่อสักครู่นะครับที่ draw ออกมาเนี่ย มัน draw ง่าย เพราะว่าเข็มขัดมันเป็นเข็มขัดแข็งนะครับ ก็ประมาณนี้ โอเค มีเท่านี้แหละ ก็ต่อมานะครับ ก็จะมาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเข็มขัดตัวนี้กัน ข้อดีเนี่ย มันค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ต่อการพก conceal หรือว่าการใช้การพกซ่อนปืน แบบนี้นะครับ แล้วก็ใครที่เป็นเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบเนี่ย ก็แนะนำตัวนี้ก็ดีนะครับ แล้วก็มันทำให้การพกซ่อนเนี่ยมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน แล้วก็นะในส่วนตรงนี้นะครับ เราสามารถปรับระดับ หนึ่งส่วนสี่ ของ หนึ่งส่วนสี่ นิ้วได้ ก็คือปรับได้เรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็มีการปลดเร็วตัวนี้ ปื๊ดเดียว ลูกเล่นมันเล่นได้หลายอย่างนะครับ ก็คือถ้าคุณเบื่อหัวเข็มขัดนี้แล้ว คุณก็ไปซื้อหัวเข็มขัดอื่นมาใส่ ซึ่งใน ในโบรชัวร์เนี่ยก็บอกอยู่นะครับว่าสามารถเลือกได้หลายแบบ ซึ่งเคยใส่ตัวเนี้ยออกงานเหมือนกัน หมายถึงว่าใช้สัมผัสของ Kore Essentials ของตัวอื่น ใส่ออกงานเหมือนกัน มันก็เก๋ไปอีกแบบหนึ่งใส่เป็นเข็มขัดทั่วไปได้กับชุดสูทได้นะครับ ไม่ได้ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร อ่า <coughs> แล้วก็ข้อดีอีกอันนึงก็คือเขาแถมตัวนี้มาให้ เป็นตัวตะขอเกี่ยว ตัวแขวนไว้กับราวตู้เสื้อผ้า นะครับ ส่วนข้อเสียคิดว่าจากที่ใช้มาเนี่ยข้อเสียเนี่ยคือบางทีเนี่ย <coughs> การที่เข็มขัดมันแข็งมากๆเนี่ยแล้ว เรารัดแน่นหรือว่า ใช้ซองปืนเนี่ยแล้วเรารัดแน่นเพื่อที่จะให้ซองปืนเนี่ยมันอยู่ชิดแนบลำตัวเนี่ยบางทีก็รู้สึกอึดอัดเกินไปนะครับ แล้วก็ อีกอันนึงเลยที่คิดว่าน่าจะ ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือในเรื่องของราคาก็ มันก็จะ เกินเบอร์กับเข็มขัดปกติทั่วไปหน่อยเมื่อเทียบกับ เข็มขัดทั่วไปที่มันมีวัตถุประสงค์ตอบโจทย์ทั่วไปในชีวิตประจำวันนะครับ <coughs> ส่วนเรื่องของ Kore Essential เนี่ยมันมันตอบโจทย์เฉพาะ ของคนที่ต้องการแบบนี้จริงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าใครต้องการ ที่จะใช้ในการตอบโจทย์ก็ต้อง ลงทุนลงแรงสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ขอขอบคุณ Prime Gear นะครับที่ส่ง Kore Essential มาให้พูดถึงมาให้รีวิวนะครับแล้วก็ขอบคุณในความไว้วางใจที่ เอ่อ เลือก Gear along นะครับในการตอบโจทย์นี้เพราะว่า อ่า พี่คิม Prime Gear อาจจะเคยเห็นผมใช้แล้วตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น Mod Cam ซึ่งยังไม่มีนะครับก็ แหลมโลดเหมือนกัน ก็สำหรับ Gear along นะครับก็ มีเพียงเท่านี้ครับแล้วก็ มีข้อสงสัยมีข้อติชมอะไรก็ ลงไว้ในคอมเมนต์หรือว่าส่งมาใน เขาเรียกว่าอะไรนะส่งมาใน direct message ได้นะครับไม่ได้ซีเรียส มีคำถามหรือว่าตกหล่นอะไรจากนี่นะครับแล้วก็อย่าลืมเข้าไปดู Prime Gear นะครับ เดี๋ยวมีตรงนี้ให้อีกนะมี Prime Gear นะครับเข้าไปดูสินค้านะครับนอกกระแสชอบพูดจังเลยเราจะหาสินค้านอกกระแสมาขาย โอเคครับก็สำหรับวันนี้ Gear along ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ Stay safe.